โถนั่งเป็นเด็กมีปัญหาคุยกับปลาไม่มีคนคุยด้วยสงสารแม่เนาะเด็กๆ
แล้วดูสภาพกูตอนนี้สิจะให้ไปคุยกับใครปลาฉันฉลาดนะจ๊ะว่าไม่ได้พอจะแดกปุ๊บนี่ทำอย่างนี้ไม่มาสักตัวหนึ่งคราวนี้อ่ะมาลุกมานี่ดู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 อ่างชั้นกว้างนะคะไม่ได้ว่าอ่างเล็กๆกว้างเนี่ยใส่ MadamPam ได้สี่ตัวเลย
<laughs>
ปลาเนี่ยพอเวลามันเห็นคนแล้วมันชอบวิ่งมา
ทำไมเก้าอี้มันตัวแค่นี้ล่ะจ๊ะมันจะรับน้ำหนักไหวเหรอ
เออทำไมอ่ะมันดูอนาถาไปเหรอ
เดี๋ยวฉันพาเธอไปซื้อเก้าอี้ดีกว่า
ไอ้มันดูสมศักดิ์ศรีกว่านี้เหรอ
ใช่ โถไม่ทันไรเมียผมจะหาปลากินซะแล้ว
ตักขยะ และแล้วคุณวิทย์ก็พาแพมมาเลือกเก้าอี้ดูซิจะได้เก้าอี้แบบไหนกลับไปบ้านแบบนี้ไหม
นั่งคนเดียวเถอะจ้า
แล้วอย่างนั้นล่ะ
อันนั้นแมวก็เยี่ยวใส่
กูไว้นอกบ้านแมวไม่ได้อยู่นอกบ้านเนี่ยอยากได้เก้าอี้ตัวเนี้ยอย่างเงี้ย แล้วก็ไปตั้งแต่ว่าเขาขายเป็นเซตอะซื้อแต่เก้าอี้ตัวเดียวก็ขายปะแล้วพนักงานขายอะ
เออนั่น
อยู่นี่คะ อยู่นี่คะคุณผู้หญิงอยากได้อะไรคะ
คืออยากได้เก้าอี้ตัวเดียวอะค่ะขายไหมคะ
ตัวเดียวก็ขายค่ะ
ค่ะ
ค่ะซื้อหนึ่งเอาไปแค่หนึ่งตัวพอค่ะซื้อหนึ่งชุดแถมหนึ่งตัวค่ะ
เดี๋ยวพนักงานขายนี่แปลกๆนะคะ
หน้าคุณคุณไหมฮะ
หน้าหย่อนนะคะ
<laughs> อ่าคุณ MadamPam คะตอนนี้แนะนำเลยค่ะช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะต้องมี
ซื้อไปให้แมวเล่นเหรอคะ
อุ้ยตอนนี้มันเล็กไปเหรอคะ
มันก็เล็กไปนะคะแมวมีตั้งสามสิบสองตัวค่ะ
อุ้ยงั้น ทางศูนย์การค้านี้นะคะขอแนะนำต้นนี้เลยค่ะราคาเบาๆค่ะ
เออ
<laughs> อันนี้ให้เล่นได้ร้อยตัวเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะคุณพี่ขาพอดีบ้านน้องแพมอะค่ะเพดานไม่ได้สูงขนาดนี้ค่ะ
หา <laughs> ก็รื้อรื้อฝ้าออกสิคะ
หนูว่าหนูซื้อไปแล้วหนูตัดยอดทิ้งดีกว่าค่ะ
อ๋อดีค่ะราคา
จะได้ไม่ต้องแหลมเนาะ
ราคาถูกมากเลยนะตรงนี้
เท่าไหร่อะฮะ
ลดเหลือหกหมื่นหกเองถูกมากเลยสมฐานะคุณ MadamPam
ถูกอะไรล่ะคะถูกหวยแดกเลยนะคะอย่างนั้นสามสี่งวดเลยนะคะ
ถูกฟันค่ะ คุณผู้หญิงคะซื้อเก้าอี้ไปดูบ่อปลาใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ดิฉันขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อ
อุ้ยรับรองเด่นเลยค่ะเข้ามานี่เห็นเก้าอี้ก่อน
ไม่ได้นั่งดูปลานะคะดูสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด feel feel สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดว่าเดี๋ยวเก้าอี้มันเด่นไปกว่าบ่อปลานะคะ
ไม่เป็นไร
อยากให้บ่อปลาเด่นนะคะ
อ๋อโอเคแล้วค่ะอันนี้ค่ะเดี๋ยวเราพ่นสีใหม่ได้ค่ะ
อ๋อเปลี่ยนสีได้ด้วย
เปลี่ยนสีได้ค่ะตามสัญนะคะ
ตายแล้วดีนะคะไม่เปลี่ยนตามสันขวาน
ซื้อรุ่นนี้ไหมจ๊ะ
รุ่นนี้ feel ว่า chill ไปไหมคะเก้าอี้หัวล้านธรรมดาเลยเนาะ สามเก้าเก้าก็ได้นะคะก็เป็นเบาะหนังอยู่ไม่ระคายเคืองตูด
ของคุณมาดามนั้นอ่าทางศูนย์แนะนำตัวนี้ดีกว่าค่ะ
อะไร
นั่งเทียน
เดี๋ยว มันกลัวหายไปอะค่ะไม่ต่างกับตัวที่บ้านเลยค่ะ
นี่ไง เอาไปต่ออย่างนี้ได้นะคะ
นั่งนั่งได้เหรอคะ
อุ้ยนั่งสบายเลยค่ะถ้าไม่พอเอาอีกรุ่นหนึ่งก็ได้นะคะ
โอ้โห โอ้จริงๆ
ที่มาของคำว่านั่งเทียน
<laughs> เอออันนี้ซื้อเก้าอี้แล้วแถมอันนี้เหรอคะ
แถมเทียนค่ะเอาไว้ให้นั่งค่ะ
อ๋อนะคะจะได้ลุ้นนะคะว่าข้างในเนี่ยจะออกมาเป็นอะไรนะคะไอ้รุ่นที่ฉันจะเอาอ่ะเขาเลิกทำแล้วอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะไม่เห็นแจ้งไม่เห็นบอกเลยอ่ะอินเด็กนะอินเด็ก
ถ้ายังไม่มีนะคะ
อะไรคะ
แนะนำไปแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนค่ะ
ทำไมคะ
ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายไงฮะซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นติดสักสองสามตัว
ทำไมคะ เอ่อถ้าอย่างนั้นซื้อตู้เย็นนะคะไซส์เล็กค่ะเอาไปวางนั่งแล้วกันนะคะไม่ต้องไปร้านมือสองค่ะแน่จริงรวยจริงค่ะเอามือหนึ่งค่ะรุ่นนี้น่าจะ work เก้าอี้นั่งดูปลาพันหก
โอ้ ถูกมากเลยค่ะสมฐานะ
ถูกมากสมฐานะ
ใช่ค่ะ
ซื้อตู้เย็นกับอันนี้ไหนอันไหนเลิศเลิศเลิศกว่าล่ะ
อันนี้สิคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ซื้อนี้ด้วยค่ะวางกาแฟจิบกาแฟด้วยค่ะเวลาใช้คุณสามีไปซื้อกาแฟก็วางไว้ตรงนี้ด้วยคู่กันเลยค่ะ
อ๋อไม่ดีหรอกค่ะไม่น่าจะ work ค่ะเพราะว่าทุกวันได้กินแต่อาหารเม็ดอะค่ะ
เอ่ออาหารปลา
นั่งกินเป็นเพื่อนปลาค่ะ
มีบ้านไหนซื้อเก้าอี้สูงกว่าโต๊ะครับ
บ้านหลังนี้แหละค่ะ <laughs> บ้านหลังนี้ก็ดูหัวสิคะหัวยังสูงขนาดนี้เลยค่ะ
ก็คนมักใหญ่ไฟสูงนะคะถ้าเกิดว่าไม่มักใหญ่ไฟสูงเนี่ยไม่มีวันนี้หรอกค่ะ
ก็เมื่อกี้เดินมานะหลงทางหาคุณผู้หญิงไม่เจอดูหัวก่อนเลยค่ะใส่ขี้เลื่อยไว้เต็มเลยนะคะ
ค่ะ เออทราบแล้วค่ะขอบคุณนะคะที่แจ้งให้ทราบ <laughs> และสรุปแบบที่ต้องการจริงๆเลิกผลิตไปแล้วนะคะเราก็สรุปมาเป็นตัวนี้ ไปค่ะ แคทวอล์ก
ว่าจะไม่ถ่ายแล้ว แต่ช็อตนี้ต้องถ่าย
พี่คะแวะเที่ยวก่อนไหมคะ แวะเที่ยวก่อนไหมคะ แวะร้องเพลงก่อนไหมคะคาราโอเกะยินดีต้อนรับค่ะสามร้อยห้าร้อยค่ะ
ขนขึ้นรถสิ ขนขึ้นรถสิ
ออฟแล้วเหรอคะ
<laughs> และภารกิจของเมียผมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ